เออที่ออก
อุ้ยแต่อันนี้มันเห็นนะ แต่อันนี้มันเห็น
เออ
พี่หญิงเอา
อันนี้มันตำแหมโอ้อันนี้มันอันมันตื้น
แดง อ้าวต้องให้ใส่กันเด้อ
อืม
ข่อยบ่ทันได้ไง ข่อยเลยบอกยายข่อยบ้านข่อยสิมาอยู่เด้อข่อยสิมาอยู่บอกเพิ่นเด้อว่า
อันเงินหลายสิไปวะ
มันซุกมันเสียบมัน
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้วิสุพิตาแล้วก็พี่หญิงปานดำนะคะ สิพาทุกคนลงทงอีกแล้วค่ะเฮาสิพากันไปเก็บภาพบรรยากาศเก็บป่าได้ยินข่าวว่าอยู่หน้าแม่เย็นนะคะปลาคอนแล้วนะคะคอนคักแล้วโอ้ยบ่แม่น
โอ้พากันไปหากินปลาคอน
ไปหาปลาคอนบ่ได้ไปกินปลาคอน
บอ พากันไปหากิน
แนวกินปลาคอนมันคืออีหยังเฮ้อ
เอาหาแล้วแล้วเขากับมะมก
เต้าหยอง
ฮะ
แหม่
เต้าหยอง แนวกินปลาขอนมันคือตัวอีหยังเหรอ
เอากับหมาแม่อ่อนตัวเนาะ
เอาตี้
อือ
มามาแม่ลูกอ่อนมันมากินปลาขอนบ่
แมน
โอ
แต่ที่มีแม่อ่อนสองโตว
้ โอ้ยตัวใดเนี่ยล่ะ
มีตัวน้อยๆกับตัวใหญ่
มา มาแม่ลูกอ่อนไปกินปลาขอน แล้วก็จะไปกันกับน้องเกมนะคะ
มาแม่ลูกอ่อนไปกินปลาคอน
ตัวกลมไปไหมลูก
เอากลมอันนี้จะไปกินข้าวก่อนนะ
โอเค เขาต้องไปเพิ่มพลังสกอนนะคะ
เอาแล้ว เอาแล้วอันเขากินอยู่หันอีกอย่างฉัน
บ่แม่นเข่า
เออมึงดูล่ะ ขนาดว่าจะไปกินเขาได้ห้องท้องมาแล้ว
ห้องทอง
หนูหนูห้องทองก่อน
นี่นะนะสว ย
บ่
มากล้องคือตาฮักแต่
บ่แม่นดอกเออเอออันบ่
เออเออเออ
เออ อันบ่
เออ
ปกติย่างอ้อม
เดี๋ยวเราจะพาไปกันนะคะทุกคน
ตั้งนี่ล่ะ ออกมาดอกหาเอ้ย
<laughs> ค่าขี่อยู่ได้เดี๋ยวนี้
ไปใส่กันยากน้ำขี่น้ำเหี่ยวแต่บ่เว้ย
ไปใส่กันยากน้ำขี่น้ำเหนียว <laughs> มูถานะ ไปค่ะ ไปค่ะ ใส่ ปลาใดแต่ว่าจริงๆก็บ่กล้าลงดอก ย่านอีปิง มันมีเปริง ใส่มุกใหม่มุกใหม่อยู่ใส่คนบ่มี เอ้ามีคนอยู่ตัวนี้น่ะ ทุกคน มาเบิ่งกันค่ะ ถือวิ่งมาอย่างดีเด้อเดี๋ยวนี้ จักสิคือบ่คือ หม่องเก่านี่ล่ะหม่องเก่า อุ้ย อุ้ย ได้อยู่บ่จ้า อุ้ย แต่กับว่ากล้าลงอยู่ดีแหละฉันย่าน อืมอุ้ยตรงนี้เบิ่งนี่เบิ่งเนี่ยป๊าด
ดังมาดังมาดังมาพ่อไปไล่ให้น้ำ
เฮ็ดจังไดอะ
เออ
เอาวิ่งไปอันส่งเพิ่นเจียน
วิ่งนี่ต้องไว้ต้องไว้
สาน้ำให้
น้ำน้ำให้เอาจริงออกมา
อุ้ยเบิ่งเนี่ย อุ้ยอุ้ย
เออเอาข้างไม่ละ
อุ้ย
นะ เออเดี๋ยวไป
เฮ็ด จังได โอ้
ปลาขาว
พ่ออย่าตักปิงมาเด้อ ไม่ว่าไปว่านะ
เอ้ยดีละ
เอามันขาด
เก็บเอาฮะ
วิ่งขาด
เอาคุมาแม่เอาคุมา เออกันไว้ซื้อเอาคุมาเก็บเอาแม่
ไม่ได้เอามาแล้ว เดี๋ยว พี่เยียงเอากระคูมาให้แน่ตาไปเอากระคูมาแน่
นี่ละปลา
จ้า อุ้ยต้องหมกหลาย
กันได้ปิ้งที่เนี่ยเออ
อุ้ย
เออเก็บ
อือ อืม
เนี่ย
เอาไปตากไปทอดน้ำห่วง
โอ้สุดยอดเลย
เออมันทอดกินได้อย่างเดียวแต่ไปหมกมันบ่เป็นตะกิน
เออตากไปนี่
อุ้ยดูดิดูดิ อุ้ยอุ้ยปลาหยังวะนี่แม่ปลาหยังวะ อุ้ยตะบักลายอ่ะ
เก็บเอาเลยก่อนเลย
ปาหน้าติปาตา
ปานาติปาตาเวละมณีสิฮะ
เก็บ พี่วิ จะเก็บเอานี่
เออ
เอาคู่มาเก็บเอาเลยก่อนเลยเนาะ
คุณแม่บ่อนดุบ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 ดับดุบดับดุบดับอยู่
โอ้ ตากแข็งแซ่บนี่เดียวแล้วขี้บีบขี้ออก
อุ้ยบ่เคยมาเฮ็ดจังสีแค่ได้นี่ ตั้งแต่ออกจากบ้านมา
โอ้ย
อืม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  อืมอืมอืม
หมอลำนอนว่ามีนานี่
แม่นบ่มีหน้านี่นะหมู่
นี่อยู่จะเข้า คานอน โอ้ยบ่ไปเด้อ
บ่แม่นบ่ได้ไปเลย
เอาเข้าไปเข้าไปกลางห่านอยู่ทงไหม
อยู่ทงก็บ่ได้เพราะว่าคัน
คู่มามาได้คู่เด้ คือบอกคู่มา
เดี๋ยวมามืออื่นผุนว่า
เอ้ย
คือบอกเมื่อก่อนเนี่ยนะคุณปลาร้านเราเกี่ยวร้านเลย
อุ้ย
โอ้ยุดยอดเลยคุณ
อุ้ย
แลนลมจะลูก ตัวใหญ่มันเอาออกเอาเอาตั้งตัวน้อย
เออ
แม่นตัวใหญ่มันเอาออกเอาแต่ตัวน้อยๆ
มันเคยสีแล้วก็พี่เอา ได้บ่ไอ้มันเคยสีแล้วละที
อืม อืม อืม
มันได้เคยสีแล้ว
โอ้ย
โอ้ตากแข็งสุดยอดเลยนะ
บ่ ทอดอย่างเดียวแล้วคันตัวใหญ่ส่ำนี้
โอ้สุดยอดเลยครับ ตากแดดเดียว
แดดเดียว
เก็บไม่เก็บ
พูดเลย
โอ้ยผู้หนึ่งเก็บผู้หนึ่งอัน
อืม
โอ้ไปขายตลาดนี่เนี่ย
แข้งมันออกมันก็สิเต็มมาเทียเรือ
เออ เอาเอา ยกขึ้นได้ไหมกี่ต้มติดกัน เออห้อนห้อนบนน้ำ โอ้เต็มผู้เนี่ยเนี่ยนะผมเอาอะไร
อุ้ย
เออเอาห้อนแล้วก็เทเรื่องเทลงกับเนี่ยเทใช้อันนี้เราไม่ เออเจ็บเอาเลยบาดเนี่ย
พี่พี่
เท่เท่
บิงก็ได้มันมีอีกบิงนี่ความ
เออมามา
พี่ไปเอา
เออ
นี่
อืม
นี่เอาใส่อันนี้เจ้าเอาฉันเจ้ายาน
เออเกี่ยว หนักเนาะ
อันนี้คือหยัง
ใส่ถุงเท้าฉันเจ้ายาน
โอ้
เอา
ปิงนะ
อุ้ยข่อยก็บ่
ดีผมมีดอก
เอานี่อันนึงอ่ะอัน
มั่นใจอยู่ดี
นี่
อืม
อืม
ห้องแล้วก็เอานี่ตรงจ้ะ ผู้นึงก็จับไว้แบบนี้เพราะเราเทน้ำลงหัน
เอาเกี่ยวอ่ะนะเอาน้ำใส่ดี
มันค่อยสิเก็บ
เอาเอาตัวใหญ่มันทิ่มเอาตัวน้อยไว้
ลักปลาลักปลา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เย็นเยอะเย็นเยอะ
เอามาแล้วบ่
อืม
เศร้าอยู่เนี่ย เหยียบได้เหยียบได้เหรอ
เอาหมดตัวพี่
ปิงกัดโอ้ยพี่ปิงกัดต่อย
เออ เออนี่ไก่จริงๆนะ
เอาอันนั้นแม้มันจังอันมันจังอัน เออมันจังเลอะ
โอ้ยหมดแดงเนี่ยอยุหันน่ะ
เออ
โอ้อันนี้ฟงออก
เออ
เอาไปที่ออกที่ออกไปที่ออกเออ
อุ้ยแต่อันนี้มันเห็นนะ แต่อันนี้มันเห็น
เออที่ออกเออคุณหลาย
พี่หญิงเอา
อันนี้มันตำแหมโอ้อันนี้มันอันมันตื้น
ที่ที่
หมดแดงหมดแดง
เออ
อันนี้มันตื้น
เก็บผู้เดียวตัวเก็บป่า
ตะปุ่นง่ายไปตะปุ่น
ไปเก็บให้เราเดี๋ยวหาแล้วกัน มันที่ปวดอ่ะที่มันที่จมหลายบนนี่
นู่นน่ะ โอ้
น้ำไม่มีล่างเนาะ
โอ้ พูน่ะ
เมื่อเช้านี้ก็
พูน่ะ
เออ
มากำเนี่ยเองเอาบัวแดง
นี่ตัวใหญ่สุดยอดเลย
อุ้ย อุ้ย
อืม
อู้
เอา เอาเก็บเอา ค่อยเก็บ เนี่ย เออ
เจมไทย
เออ เดี๋ยวเอามองนี้ก่อน ลาใหญ่ไปฟังข้าพุ่นไป ใหญ่ฟังข้าพุ่นมองนี้มดแดง
โอ้ยมือก็ขี้ตมแล้วเนาะ
ยอด
เออ
เดี๋ยวพอข้อมันกินมันมันขึ้นมากเลยหน่อย
ไปปุ่นกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกินมา เอาบดบอลนะ ถ้าเอาปลา
บ่มีปลาคอปลาเข็งบ่
นี่
นี่เอ๋เอาไปก็ได้แต่กิน เอาใหญ่หูเองมดแดง
พอจำ ไม่ได้ดอกพอสีเนี่ย
โอ้ท่านที่หอดไปอันลิ้นน้ำโคกเพิ่นมากิน
ไหน
คอยเอามา
ว่าสีไม่ดอก
คนหูจักความเนาะ
สาวหา
พอปลาเค็งมันสี
นี่จังแม่นปลาซิวนี่
หาขีดว่าท่านก็
ตัวน้อยมันจังแซ่บตัวใหญ่มันต้องทอด
นี่จังแม่น
เวลาปลาน่ะ
แหม
ซุมนี้เขาก็ไปตากตัว
เออ
เอาไปแช่น้ำแล้วก็ไปตากก็เอาไป
มาแม่พี่หญิง
เออเดี๋ยวเอาที่นี่ก่อน
เก็บเอาเก็บเอาเนี่ยเสียดายเนี่ยเฮียโมมี่
เออ
เนี่ยมันอยู่บวกนี่นะปิง
อุ้ยนี่ล่ะ
เอาหมดเองหมด
มันอยู่ตรงนี้ล่ะมือนั่นน่ะ
เออก็อยู่ตรงนี้แหละยายเห็นอยู่
เก็บไปน้ำกันรวดมาหรอก จากน้ำกัน
อืมพอดีไปล่ำเรื่อง
งานชิ้นปี
บ่มีกุ้งบ่เฮ้ยนั่นเด็กกุ้งไตงอมๆเลย
นี่จะหังบ่หลาย
โอ้กูมัน
นี่จะบ่หลาย
มัน บ่หลาย
ตายอยู่หันบวกหนึ่งอยู่นั่นคูนึง ป่า
มาพี่มาพี่ อันดังมาพี่ พี่ใช่
สถานมันดินไปใส่แล้วมั้งหัน
เออพี่ใช้รถเอาน้ำใช้หลายตัวน้ำกินมุ้ยเตี๋ยวนำบ้าน
เอาอย่าพึ่งสิล่ะ
ใช้คู่นะ
นมัสการพระลูกข้อ
ล่างไปน้ำ
บ่มี นี่เอามา
อืม
โอ้มันกำลังไหลลงมาพุ่นน่ะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปตั้งที่
อึ๊บเนี่ยนายเลยว่ะ
พุ่นน่ะ
ตามสี่ตัว
กำลังไหลลงมาครับ
ครับครับ เอาครับกินเด็ดครับกินเด็ด
เพื่อนนี่ก็ไป
โอ้ยเพี้ยนลวดน้ำแยงลือขึ้นก้องไปแอง น้ำอึดตีน้ำโอ้
เพื่อนนี่ก็ไป
น้ำเปลี่ยนดิตมจิตวน
ผู้เจ้าเขาไปเปลี่ยน ผู้เจ้าเขาก็ดี
คร
วนปลาอะไรมันทัอดมันแล้วเดี๋ยว
บ
ต้องหัวปลาผู้เดียวไม่ยินดี เอาไปทอดเอาไปทอด
ไม่เรา
โอ้สุดยอดเลยครับ
เอาไปตากเขา
อ๋อ นี่ขึ้นต้องนักเข้า
จับได้ปิง
เออโอ้
บิงแลน
ดอก
จ้ะ
มันหมดอ่ะมีอยู่เดียว
นี่มือเสาหนูได้ตัวหนึง
ไงบ่
ฮะตัวตัวซ้ำนิ้วก้อยหนูเนี่ย
ไม่กินดอกมันกินมันก็บ่นั่นดอก กินกินอย่าง
เบิ้งแม่คุณอ่ะเบิ้งเบิ้งมองนั้นแม่คุณอ่ะคุณอ่ะ
เออ
ดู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 เลยอ่ะ
เดี๋ยวกินเอาไม่เยอะ ปิดต้องเท่เบิดต้องเอาเมิดบัดนี้ สุดยอดสุดยอด สุดยอด โมไปขาย ไปไปละไป
อันนี้คือเห็ดตื่นแค่นี้นะ
โอ้ยซื้อเขาเนาะ
บ่
เจ็ดสิบบาทจะไปซื้อก็ไอ้โม่ว่าสิไปแล้วว่าสิมามันนี่เลยสอบล่ำดิ
การเอาเลย
เยอะแค่ที่ถึงนั่งลงมา
เอา เบียดมันนะ
หยัง
พี่ยัง
ปีนเราก็ไทยไหมหรือสิไทยไปเลยเอา
ไทยไปเรื่อยๆเลย นี่ครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศ
เออ
จากอีสานบ้านนานะครับ
อาริกาศอันดีจี
อืม
เออออกรายการ
เข้ามาหาปลาค่อน
เจ้าตาเด็
ฮะ
ก็นำไปล่างเนี่ยเอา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 เลยอีกเด้อเอาออกเนี่ย
ไปเอาไปเอา ไปเอา
ปีนออกปีนออกกัน
ปีน
เออปีนออกปีนออกกัน
เอาตัวน้อยก็เก็บเอาแน่
เด้น้ำมันเด้
ไปฟิวหน่อยไหมพี่พี่เอาไปน้ำไหม
พวกได้ยี
ไปเรียก
เออมา
ตำมา
ได้มาแล้วปลาเออ
ฮะ
มาเบิ้งให้นี่
ย่านยังหากินตุ่มไปซื้อ
บ่อนอยู่บ่บ้างบ่บ้าง
มาเบิ้งให้นี่ก่อน
กินแซ่บตัวมันชุกเลยมันสู้สวยเมื่อวาน
เอาแล้วก็เลยตัวเจ้าของหน้าบ่อยู่ไหม
โอ้ของนางมันบอก
เออ
มันบอกอ้าวมันเกี่ยวเขามันลุยน้ำำมันเขามันก็มาเอา
เบิ่งดูเพีย
มันตายแล้ว
เปียง
โอ้ยขาดเลย
เพราะนั้นมันประหยัดนั่นก็ได้
ไม่เคยปล่อยเพีย
ปานนั่นก็ว่าบ่ย่าน
โอ้แห้งเสียงดังฟังสัตว์โอ้ทุกใจหมด
เพิ่นตกใจเสียงดัง
ยกในเสียงเลย
แม่ไป
ยังพุท
ไว้บ่
ยังพุททานคนเดียวเลย
อะไรไม่ใช่อะไร
ไปแม่ผู้ประยานน่ะ
ไปครับยาวอ๋อมัน
ลงไปไล่มาแม่
ทานใส่ทานใหม่บ่
เอามาตัด
หมดแดงมันน้ำจะไปยัง
ให้เพิ่นเฮ็ดให้ที่บ้าน
บ่บ่พ่อเพิ่นเอาพอดี
เด้อคอยได้หมกแล้วคอยยิงเนี่ยเด้อคอยขายตลาดเด้อไม่เงินใส่เนี่ย
เอา
อาตี
เดี๋ยวครูมาเฮาคิดเอาก็ได้
เจ้า ลงเด้อบ่ไผสิลง
ไปลงเสียหลาย
ลงไปเก็บแม่
แม่มันมีปิงแม่ขอย่าน
อุ้ยตีปลาซิวน้อยได้หลายเสีย
ใส่ไปเที่ยวหน่อยเออนั่นน่ะสิ่งที่ประสงค์
วิ่งมาสอนเนี่ย
ไปเที่ยวหน่อยเดี๋ยวแนวอื่นมาใส่อีก
ปลานี่
ปลาหยังปลานี่บกหลันบกกัด
ปลากด
เออเดี๋ยวไป
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าบ่มี
โอ้ยมันเอาบ่ได้เด้อ
มาแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ อันนี้กระตาที่สองเด้ทุกคนเนี่ยเบิ่งเนี่ยรอบนี้มีแต่ปลาคอค่ะทุกคน ไปฮะเอาไปล่างกันค่ะ นี่หญิงมาไป บ่คำเข้าบ่ขึ้นนะคะ ทุกคน โอเคตัด เต็มค่ะทุกคนเต็มเลย อันนี้อุ้ยคือแหล่แท้
เอ้า ของดิบเนาะ
กินดิบจังสีเลยบ่
ก้อยปลาซิว
กินดิบจังสีเลยบ่
กินดิบไปเลยเกิดมาชาติเดียว
อุ้ย
กาห้องจะมัน
มันเป็นจังได
แม่คนบ่มา
ผู้มากินสุกก็ไป
เอาไปคั่ว อีกรอบนึง
แต่ว่าอันนี้นี่บ่ได้กินจักเทียโดนแล้ว
หนึ่งปีบ่
ปีละเทีย
อุ้ยเบิงเนี่ยเอามาให้มาถือใจเลยเป็นกระสอบเลยนะคะ
ผู้คอหักกันเฮ็ดให้กินทั้งทีแต่ว่าผู้เมียเป็นผู้ให้
ได้สองมือก
ระสอบนี่เบิดได้สองมือนี่ล่ะ
อายิโนโมโตะ
เออ
พระแม่มาก
อันนี้พ่อแม่มาก
ถ้ามาเขาก็ใส่เนาะ
เออเอามาเขากะสิใส่บ่
ยามบ่เสีย
หมวยกะโลกไหมแม่ หมวยก็บ่ยังเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะเฮ็ดอยู่คุณหลุนอยู่
อันนี้คือที่ไปงุ้มมาได้นะคะอืม
ก็กินหลายดอกเอาไว้แต่กองน้ำ
เจ้าจะได้ร้องเพลงแล้ว
แค่หยัง
คนไม่มี
ใส่หยังแน่
เอาก็ใส่เคียง
อีหยังนี่หน่อย
ล่ะ
เหยียดสีมันก็เป็นซี่
เออเจ้าสิกล้ากินบ่
บ่กล้ากินแล้ว
กินได้กิน
เอายายหยองสิได้กินบ่บัดเจ้าสิห่อไปให้เรากินบ่
เขาบอกว่าให้มากับตูมสาวสิตูมพากันมา
เขาเอิ้นอีหยัง
เราสิมาบ่
ก้อยปลาซิว
มีกล้องเนาะเบิ่งกล้องอยู่ ในห้องจับถูกหัวไผมาหน้า
เตี้ย โอ้เพิ่นติดกล้องวงจรปิดพร้อมตัวเนี่ย
ไอ้เปิดท่าอยู่ไอ้เบิ่งอยู่ยามมาเพิ่นตุ้นต้นมาเพิ่นถ่ายแล้ว
โอ้
ผมจะมาตัวอยู่แต่ว่ารถวัดถูกว่า
มาพริกป่นก็หน่อยเถอะ
ก้อย
บ่อุ่นใจบ่ กะ
เข้ามาหน้าเวลาไหน
เอาพริกป่นขึ้นหน่อยถ้าสิบ่ได้ขัวอีกบ่หนู เที่ยสิใส่ก้อยอีกแหม
ใส่ก้อยบักหอย
สิแล่นไป
ใส่อัน บักพริกป่นเข้าไปนะคะ
ใส่อ่าผงชูรสถุงนี่เขาจะใส่เครื่องหนึง
โอ้โห
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อยเสียบหน่อยใส่หน่อยมีดปาดก่อน
ใส่หน่อย แซ่บหลาย
สีเทใส่ สีเทใส่กระโปรงไอ้เพิ่นไว้
เว้ยกระปูจังไดใส่กระปุก อืม
ผู้เขาเฮ็ดเขาบ่กินนี่นี่ประเทศเขาเฮ็ดนี่ผงชูรส
ประเทศใดเฮ็ด
นี่แต่ไทยตาเตียกเนี่ยกิน เห็นไหมนี่ผลิตจากแป้งมันสำปะหลังและอ้อย
เออ
ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักจากธรรมชาติ
ว่าแต่สมัยแต่ก่อนนี่พี่ได้ยินว่า อย่ากินผงชูรสหลายเด้อเขาเจ้าเฮ็ดมาจากกระดูกงัวว่าซั่นว่า
อันนั้นแนวแซ่บ
อีหลีแม่หนูได้ยินมาจังซั่น
นี่เขาเขียนไว้นี่ เห็นไหมนี่
อืม
หนึ่งซ้อนซาต่อสี่กรัม
อืม
เขาบอกแล้วมันบ่มีผลก็ผมร่วง
แม่นบ่
แม่นครับ
บ่มี
ผมร่วง
ต้องพี่รีบคืน
ผมว่ามันเป็นเพราะผมมึงเอง
อย่าไปโทษมันอย่าไปโทษผงชูรส
มันคือหลายจัง
นี่ฉะนั้นใส่เยอะ
พอ
อ๋อ
ง่ายได้นี่ขอเทียนได้กินนี่
ใส่ปลาสู้นะคะ ส่วนมากมิได้พ่นอื่นเฮ็ดให้กิน
นั่งทานนั่นจะของอยากจะของเห็นอยู่
เออ
เขาครัวอะไรก็เอาเขาของห้ามเมียนี่มามุนเตะ
ห้ามห้าม
ฮะ
ๆเรากลัวแล้วก็บดโดน
อืม
มุนโพด
ผมไม่เยอะ
เขาใส่เครื่อง
มันบ่ค่าเฉียวโกน
ตัว
อุ้ยมันใหม่น่ะโอ้แต่ป่านน่ะก็อยากขี้
ค้างเขาจี้ก็ยัง
ไฟแห้งเนาะคือมือนั่น
ค้างเขาเฉียบไปยังมันใหม่อยู่
แต่ถ้าคุณเป็นบอกข้าง
เจ้าของเฮ็ดไฟแห้ง เขาเฮ็ดเขาก็คือบ่ใหม่นี่
มันมาพริกดู
เขาพลิกดูดูนะจากของมันไปนั่น
เขาปรุงเขาพริกดูดู
เออเขาพี่ดูดูเนี่ยเหมือนว่าที่เขาเปลี่ยนเยอะ
ใส่ผงขัวข้าวคั่วไปใส่ปลาแดกนะคะ มาทางนี้ก่อนเดี๋ยวบ่เห็นฮะยัง
มันมืดซื่อๆโมเมน
น้องปิมตัวน้องให้น้องปิมเขา
ให้เขาไล่อะ
แม่นน้องปิมน้องเลดาแล้วน้องนบ
กูบ่ไป
บ่เป็นหยังแม่
ไปว่ามันหลับยังไง
ถ้าลูกซ้อมเขาก็ต้องเอาหลาน
โอ้ย
เจ้าต้องซ้อมล่ำเมีย
ไม่ก็ได้นี่
เจ้าต้องซ้อมล่
เราไม่ชอบไม่ไหม้
อุ้ยมันคือปนกุ้ง
ว่าจะเกียร์จะตา
ำไหว้ข่อยนี้ไหว้ข่อยดีใจนี่
ว่ามันก็บ่จำ
ว่ากับสร้างว่าแตะประจันกับสร้างสิเขียนให้ดอกโอ้ผมฟัง ผม
ก่อนแล้วเอาไปปิ้นมาเลยเด้อล่ะ
โอ้ยของหลานเขียนใส่กระดาษพิฆาต
สีมันคือดำสัว
มาใหญ่มาโว้ยโว้
เอียบเพชรประแดกสิ
ว่านี่เจ๊พันฝากแล้วเปียกใส่สีขึ้น
ป้าป้านี่นี่ในถัง
เยอะ
ใส่ปลาแดกแล้วใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่ผงนัวนะคะ
นี่ครับให้มันเจ้าจิมก
เต็มกระคุทั้ง
เอาเรียกเอา
อุ้ยแล้วก็ใส่บักกอกนะคะทุกคน ใส่รสดีน้ำบ่นี่
ว่าล่ะ
คันแม่นกุ้งนี่คือสิแบบว่า
มาก็เฮ็ดมาเดียว
เป็นผู้เฮ็ดงานอยู่
ถิ่มเมืองไทยหลนเนาะ
มาร์กไปตาก
ไป
ใส่กรอกนะคะทุกคน
ไม่เดี๋ยวพ่อปะ
พอแล้ว
อันบ่ทุ่มไปก่อนต้องมีเฮ็ดไปเดียว
ก่อนนี้
จ้ะ
ผู้ใดสิออกมาพี่อยู่ ตูมสาวติ
เขาสิออกมาบ่รู้เรื่องไป
ฮะ ใช่แล้วพอน้อยเยอะ
ทีนี้ป้าปลาข้อน้อยน่ะปลาข้อน้อยปลาเค็งน้อยอยู่นี่ป้า
เอาละ
เรากินทั้งทีได้จิบัน
จริงๆเลย
คนมาคนเดียวปลาสั่นกันนี้ปานก็อยู่เบิด
เฮ้ยผมเอาเรื่องเสียง
เธอที่มาเอาที่ปัน
ลอย
มาลงมาเบิ่งหามาน่ะ
โอ้ยต้มกินรสเนี่ยมันกินก็เยี่ยมกันน้อยเท่านี้
อุ้ยเราได้ไปหลายบักเติบเด้อหนึง
บ่
ปลาใหญ่น่ะ
เขามาเอาละตี
บ่ซุ่มนี้มาเอาแล้วซุ่มนี้มาเอา
หนูก็เอา
มาเอาที่หลังเพิ่น
นี้มาเอารอบสองบอกไว้ว่าเขาเลยเมียนขี่เก่า
อืม
แต่มันมาหลายอยู่ก็มีมารอบสอง
แสดงว่าเขาเอาไปแล้วเขามีแต่เอาขี้เก้าเขาติด
น้ำกันพอดีตามกัน
ปานมาเอาน้ำพอดี
เว้ยไอเกมแล้วย่างรูๆลงไปเลยครับ
พอซุ่มนี้เห็น
บ่เขาก็แยกเขาเอา
เขาเอาไปให้
ย่างเร็วๆเพราะเป็นไทยเฮาดี
รูๆไป
มารุ่นโมได้แม่แต่ว่าย่างย่างรูๆลงไปคือ
เลยเราคงบ่กล้าเนาะ
ปานเจ้าของหน้า
เออ
ถ้ากับบ้านเขาเป็นเจ้าของหน้าก็ไปก้อนเหรอเนาะ
แล้วว่าให้สูว่าสูเป็นเจ้าของหน้า
อืม
มีหนึ่งหาพอฟอนของตัวไป
ซุ่มมาเก็บฟอนก่อนก็มี
มาเอาฟ้อนเขาไป
เด้ฟอน
เอาไปบ่เบิด
ฟอนหา
ฟอนหนึ่ง
ตอนไหนตอนนั้นเขามาบอกแต่ไม่เห็นว่าเขา
อืม
เอาไปเกียร์ไข่บู
สร้างกะเอาเนาะ
หยุด
ตาติด
หยุด
อืม
เอาหอมมาใส่นะนะ
แล้วล่ะบ่
หอมมาใส่เนี่ย
หอมล่างไปลูกล่างลูก
ล้างเบิดแล้วจ้ะ
หอมซอยด้วยหอม
ไปหอมอันนั้นบ่แม่นหอมนี่ ไปไปเอาหอมมา
หอมนี่
คู่กินคู่กิน
คู่กินคู่กิน ยัง
หอมเดี๋ยวบ่
ยังไม่พอ
อะไรต้นบ่
หอเอามาเพราะมันไม่สีเขียวๆสี
เดี๋ยวว่าเหยียบตาแห้งเลยป่ะ
จอด
เป็นหมก
ยำได้หอดหัว
ต้นหอม
นั่นบ่ป่าที่หนู
โอ้ยแต่มันไปแม่ป้าอยู่นี่บ่ให้เขาเอาดิ
หอมนี่สิใส่คือบ่หอมนั่นมาใส่
แต่ว่าก็ย่าน
บ่ขี้หอมมาใส่
อุ้ยบ่บ่มี เอ้า
หอมบ่มี
พี่
ฮะ
ใหญ่อันใหญ่ตาขึ้นมาแล้วใหญ่แล้วไปเคลียร์มือใหญ่อื้อ
เออมันหอม
ไอตาว่าอย่าปากจับโยนเลย
เนี่ยแสดงว่า
ยันเจ้าหู
อืม
โอ้ขาน้ำหอม
รอดตัวไป
มาเที่ยวแรกกับตาถือก็ใหญ่อีปิงนั่น
เตี่ย
มาซีขึ้นทั้งโคกเลย
เฮ้ย
ไปบ่เมื่อนไปเบิ่งเรื่องขี้เก่ามันมีได้นี่
เนาะมันก็สิมันก็สิอันนี้ขึ้น
เออ
ให้นี่ปลาหลายหรือว่าปิงหลายแม่
บ่บ่บ่มีปิงให้นี่เพราะว่า
เตี่ย
มันอยู่ในน้ำบ่ได้เข้า
เลี้ยวไปสั่น
ให้นี่บ่มี อันนั้นน้ำมันหล่นมาแต่ปุ่น
อ๋อ
โอ้สอนมื้อนี้เห็นหลายตัวอยู่ของบ่เบาสู้พีวีฟังซื่อ
อันมันหล่นมาจาก
ตัวลายสัว
ป้าเบิ้งหนูรู้หรอเบิ้งสภาพ
ย่านเราย่านเราบ่ลง
บ่ล่วงอีดีแล้ว
จับยุ่งเลยเขาเห็นเขาก็ปาก
เอาอีหลี
ยันนั่งบ่ลง
เอามาซีดลงกันก็เลยเอาออกก็เลยบ่เบาแห้ง
อุ้ย
ช่วงที่เจ้าน้ำหาประกอบตัวนั้นล่ะ
เตี้ยโอ้ย
ตัวคำปั่น
อืม
ให้
มันเอามันเหมือนรุ่นนี่
เอา
มันติดมีด
อื่นเนี้ยมันคำเนาะแต่ให้หนังรู้กันยังบรรษาใจหนูอยู่ดิหนูอยากหาอีกอยู่สมมติว่าใหญ่สมมติว่าเขาเตะกวนไหมสิมันสีบอลเลยเด้
กินคืออัน
ขึ้นไหม
กินคือปนกุ้งเลยปนจุ่ง
เอาไปหมกเอาไปหมกกินสุก
แต่เมียนมันดิบมันบ่น่ากินปานใดว่ะ
จ้งมาให้ข่อยจักสองส่วน
ใส่กระปุกไว้ติบัด ขวดใส่กระปุกไว้
เพื่อให้ปลุกไว้
เออเฮ็ดออกมาได้บักหลายเติบอยู่ใด
เขาคิดบ้านเป็นอีหยังเกาะเป็นอันซุปอันซุปใบผักติ๋ว
มันก็เอาลงเนาะ
ปลาอันนี้ไป
เอานั่น
โม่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 ซุปหอยอ้วนก้อยหอยตลาด
เฮีย
นี่เด้
ขอบวงเอียงคือดำ
อันนี้เราจะต้ม ต้มปลานะคะ ต้มปลาคอ
อันก้อยหอยไหม
ก็ยังบอก
บักหอยก็มีค่ะทุกคนก้อยหอย ผักกระแยงก็มีนะคะทุกคน ส่วนทางนี้กะ จีจีข้าวโป่งค่ะทุกคน บรรยากาศหนาวหนาวๆนะคะออมทงออมทง เราก็มาจีข้าวโป่งกันนะคะ
แบบนี้นะคะมันก็จะเนี่ย
ว่านี่จี้แล้ว นี่จี้แล้วค่ะทุกคน
อุ้ย
อุ้ยดังครอบแคบครอบแคบเลย
มันแหลกตอก
มันแตก อุ้ย
มื้อนี้สิพยาธิกับสิวัคซีนร่วมหา
ข้าวโป่ง
โมเมนพวกเธอสิพากันไป
เอา โอ้สัวโป่งค่ะ
พยาบาลสัตว์อุดร
น้ำไม่จักเลยลงไปครับ
สิพยาธิกับวัคซีนร่วมหายา
ส่วนมากหนูไปตลาดสะพัดไอ้
ไปก็เนี่ยมัน
ไกล
เอาไปล่าง
เมื่อคืนนี่กันเห็นมันเนี่ยมันพาไปแต่เมื่อคืนนี่เด้
โอ้ยเขาเจ้าก็สิปิดตัว
เขาปิดราชภัฏเขาบอกอยู่โทรหาเขาแล้วนี่หาบ่เห็นนี่มันก็เลยแลนมาหา
มันหลีมันตกใจ
น้ำเลย
มันตกใจมันหลี
แซ่บอยู่แล้ว
เอามากินน้ำเกลือ
เอา
กระโปง
อืม อืม
ไม่ต้องโดดเข้ามาเลยน่าใส่ปาก
อืมไม่หวักง่ายบ่ป่ะ
น้ำนี่ในปาก
อืมมึน
ป้าซื้อมาอยู่หันไปเอา
บ่
ป้าซื้อมา
โอ้
มาสอนต้องมาไอ้ไอ้เอาอัดคอนเทนต์ยังใครเอาอยู่
ฮะเดี๋ยวเจ้าลงมาหามีบท
ดอกแค่ที่คนบ่แค่
ใส่กันเด้อ
อืม
ไปเลยบอกยายไปบ้านปัจจุบันอยู่เรื่องปัจจุบันอยู่บอกเดี๋ยวว่า
อันเงินลายสิไปวะ
อันซุกมันเสียบบ่อันซุกมัน
แล้วแล้วนะคะ
เอา มีแต่ผู้กินบ่มีผู้ลง
อืม
ไปทายลงคนหลายๆนั่นน่ะกล้อง
อืม ไปทายแล้วอืม
แต่ไม่คุ้ม
ตายเบิดคุ้ม
โอ้ยเผ็ด
อืม
โม่จะตำหุ่งบ่โม่
เนี่ยก็จะรู้
เอาจิ้นบ่นั่น กูกินบ่นั่น
กินเพิ่นกิน
โอ้
ก็ใช้ปลาแหลกตอน
อีกินก็มีหมด
เอาเอาบ่แม่นตูมเยอะบ่ได้เป็นอันตูมหยองบ่นี่นั่น กินตูมหยองบ่
เต้าหยอง
เออ
เพิ่นมารถคันเดียวกันเด้อ
โอ้มันมารถคันเดียวกันซ้อมต่อแล้วนะคะทุกคนนะกินข้าวเย็นแล้วก็มาซ้อมต่อแล้วค่ะเด้อ ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย